งานนี้ก็จัดขึ้นมาต้องการจะเห็นรูปธรรม ของการป้องกันปัญหายาเสพติด สุราบุหรี่ต่างๆนะครับ เพราะในความตั้งใจที่จะแสดงรูปธรรมวันนี้เพื่อที่จะชี้เห็นว่าสังคมไทยเราเป็นสังคมที่มีศักยภาพที่จะ ช่วยกันป้องกันปัญหายาเสพติดได้
จะอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขได้ยังไง มันต้องการความสัมพันธ์กับคนอื่น และความสัมพันธ์ที่จะอยู่กับคนอื่นได้ดีก็คือความสัมพันธ์ที่เป็นเพื่อน ความสัมพันธ์ที่เข้าเข้าใจความสัมพันธ์ที่เคารพกัน งั้นถ้าถามพื้นที่ปลอดภัยคืออะไรผมว่าพื้นที่อะไรก็ตาม พื้นที่ไหนก็ตาม ที่มีการจัดความสัมพันธ์แบบ แบบแบบเพื่อน มีความเป็นเจ้าของในพื้นที่นั้นด้วยกัน เคารพในศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ และเห็นคุณค่าของกันและกัน พูดแบบง่ายก็คือว่าฟังกันเคารพกัน ให้เกียรติกัน ผมคิดว่าพื้นที่แบบนี้เนี่ย เราเรียกว่าพื้นที่ปลอดภัย
ขังตัวเองอยู่ในบ้านเลย ไม่ออกมาเจอใคร จนซิสเตอร์แล้วก็พี่อ้อยพี่อ้อ เข้าไปเคาะประตูเรียกบินออกมาเหอะ มีอะไรเรามาคุยกัน คุณบัวก็เดินเข้ามาตบไหล่ มันเราก็รู้สึกว่าเอ้ย เราไม่ได้โดดเดี่ยวนะเรายังมีคนอีกหลายๆคนที่เขาเข้าใจเรา
คนที่ติดยานี่มักจะถูกรังเกียจนะครับ เหมือนกับว่าเอ๊ะทำไมให้โอกาสแล้วทำไมเลิกไม่ได้ ผมกลับคิดว่าเขาเสพซ้ำเป็นเรื่องปกติของยาเสพติด เพราะฉะนั้นเรายิ่งต้องให้มากกว่าหลาย ๆ เท่า
ทุกครั้งที่เราถูกใช้เป็นเครื่องมือเราจะรู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่ใช่แบบนี้เนี่ยมันไม่ใช่ที่เราต้องการ
เราต้องการให้เด็กเนี่ยมาอยู่ในพื้นที่กลางเนาะแล้วพยายามทำให้พื้นที่กลางให้เป็นพื้นที่สร้างสรรค์ พื้นที่สิ่งดีๆเนาะ
ออกจากเพื่อนที่กลุ่มที่ไม่ดีได้สักอาทิตย์หนึ่งก็วันนี้แค่วันเดียวก็ยังดีกว่าที่ให้เขาแบบไปแบบมั่วสุมไปถ้าอยู่ด้วยกันอ่ะมันจะทำอะไรก็ไม่รู้นะครับ
เด็กเหล่านี้ถูกฝึกขึ้นมาจากคนที่สังคมมองว่าเป็นเด็กไร้ค่าเป็นเด็กชนเผ่าเป็นเด็กที่พ่อแม่ติดยาเสพติดแต่เมื่อเข้ามาอยู่ในกระบวนการเหล่านี้มันถูกขัดเกลามันถูกฝึกแล้วมันทำให้เขามีที่ยืนในสังคมมันทำให้เขาตระหนักถึงความมีคุณค่าในตัวเอง
เอามาสูบ วันหนึ่ง ก็สองสามเม็ด หนักขึ้นหนักขึ้นเนี่ยฮะสูงสุดนี่ สิบเม็ดครับ
เข้าไปหาป้าหลวงกับหมอตีอนามัย ไปไปปรึกษาเพิ่นก็ ก็พยายามอยู่กับลูก ก่อยอู้ลูกนะ
วิธีคิดที่เราเคยคิดว่ามันเกิดขึ้นเพราะเขาไม่รู้นะให้ให้ผมคิดว่าเรื่องนี้ให้เลิกคิดเลย คือมันไม่ได้เกี่ยวกับการการที่เด็กคนนั้นรู้หรือไม่รู้เรื่องยาเสพติดว่าดีหรือไม่ดี ไอ้ปัจจัยเนี้ยถือว่าเป็นปัจจัยที่เล็กที่สุดเลย ปัจจัยใหญ่สุดก็คือ พื้นที่ปลอดภัยสำหรับเขามันลดลงเรื่อยๆพื้นที่ที่เขาสามารถแสดงตนแสดงศักยภาพแสดงคุณค่าศักดิ์ศรีเขาเนี่ยมันหายไปเรื่อยๆคำอธิบายที่ผมคิดว่ารับไม่ค่อยได้ก็คือเด็กอยากลองซึ่งอันนี้ผมคิดว่าไม่ไม่มีประโยชน์ของการอธิบายแบบนี้ คำถามคือไม่ ไอการอยากลองเป็นธรรมชาติของวัยรุ่น ใช่ไหมครับแต่ว่าเขาย่อมมีวิจารณญาณในสังคมแบบหนึ่งว่า ถ้าเขาจะลองกับมันเขาต้องคิดถึงคนอื่นด้วยเขาจะคิดถึงคนอื่นต่อเมื่อเขาอยู่ในในสังคมที่มีพื้นที่ปลอดภัย ครับเขาจะห่วงแม่เขาต่อเมื่อเขารู้สึกว่าเขาอยู่ในครอบครัวแล้วแม่ก็กับเขาเนี่ยเคารพกัน เขาเขาจึงคิดว่าเขาควรจะทำอะไรมากน้อยแค่ไหนและไม่ควรทำอะไรมากน้อยแค่ไหน